สวัสดีครับวันนี้นะครับมี Sprinter ที่ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับมีลูกค้าเอาไปตกแต่งมา เรามาดูนะครับว่าแต่งประมาณนี้ใช้งบประมาณไหนนะครับไปดูกันครับ สำหรับด้านหน้านะครับก็ ทำเพิ่มนิดหน่อยนะครับลูกค้าทำเบาะแถวตรงกลางนะครับตรงนี้เพิ่มนะครับปกติจะเป็น2ที่นั่งก็คือเดินผ่านได้นะครับอันนี้ลูกค้าทำเผื่อไว้ นะครับเผื่อว่าจะมีคนนั่งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเดินทางเนาะ แต่เบาะ2ตัวเนี่ยก็คือตัวนี้กับตัวริมสุดตรงนู้นก็คือใช้เบาะเดิมนะครับนี่ แล้วก็ รถจริงๆก็มาแบบนี้เลยนะครับด้านหน้าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับในส่วนของข้างบนนะครับก็ไม่ได้เพิ่มอะไรก็คือย้ายตำแหน่งไฟนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เราทำเป็นที่กั้นเนาะที่กั้นห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ มุมมองเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าพื้นที่ด้านหลังนะครับเหลือเท่าไหร่นะฮะ สำหรับช่วงสั้นนะครับเวลาเราใช้นะครับพื้นที่ด้านหลังตรงเนี้ยมันจะพอดีเลยนะครับใส่กระเป๋าเดินทางอาจจะต้องสอดเข้าไปข้างล่างอาจจะได้กระเป๋าใบเล็กๆแต่ถ้าไม่มีคนนั่งนะครับเราก็สามารถเลื่อนนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาให้เลื่อนได้ถ้าเป็น standard ติดรถมา เบาะแถวหลังเนี่ยจะเลื่อนไม่ได้นะครับอันนี้ก็มีพื้นที่วางกระเป๋า นะครับสามารถวางกระเป๋าเดินทางแล้วก็วางข้างในได้เราก็อาจจะต้องแชร์พื้นที่ของเบาะนะครับแถวที่2แถวที่3เลื่อนขึ้นไปอีกนะครับให้มีพื้นที่ของขาก็คือต้องแชร์กันประมาณนั้นเวลาเดินทางจริงๆแต่ถ้านั่งไม่ครบนั่งไม่เต็มนะครับเราก็สามารถเลื่อนเบาะแถวหลังเนี่ยมา หรือว่าไม่ได้เป็นการเดินทางแบบว่ามีกระเป๋าเดินทางเยอะอะไรเงี้ยครับเราก็เลื่อนมาเพื่อ ให้มีพื้นที่วางขาเดินทางนั่งได้สะดวกสบายนั่นเอง นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงยาวนะครับพอเราเลื่อนเบาะต่างๆมาเนี่ยพื้นที่ด้านหลังก็ยังจะมีอยู่เพราะว่าช่วงยาวเนี่ยตัวรถจะยาวกว่าช่วงสั้นประมาณ1เมตรเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับตัวบันไดตรงนี้มีให้เลยนะครับติดตัวรถมาเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับลูกค้าทำเป็น ทีวีแบบ pop-up ลงมานะครับ แล้วก็มีตัวกั้นห้องโดยสาร ตรงนี้เป็นที่พักขานะครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องเสียงตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นช่องเก็บของนะครับ มีช่องเก็บของให้เล็กๆมี2ฝั่งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ซินเจียน้ำหนักเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่
120ครับ
นี่น้องหนัก120แล้วครับนั่งได้นะครับที่นั่ง VIP 2 ตัวด้านหน้านะครับ เป็นที่นั่งแบบปรับไฟฟ้ามีช่องต่อ USB มีปลั๊กไฟให้นะครับ อันนี้ติดกรอบสำหรับใส่ม่านแล้วก็ซ่อนไฟไว้นะครับ สวยๆเลย แล้วก็ที่นั่งด้านหลังแถวที่2นะครับเป็น3ที่นั่ง แล้วก็แถวที่3เป็น4ที่นั่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำลำโพงเพิ่มด้านหลังนะครับ ซ่อนไฟไว้นะครับมีใส่ไฟเพิ่มนะครับ นี่ใส่ไฟเพิ่มตาม ช่องแอร์แล้วก็ติดไฟส่องสว่างเพิ่มนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับถ้านั่งด้านหลังแถวหลังสุดเนี่ย4ที่นั่งแต่ถ้านั่งแบบสบายๆก็อาจจะนั่งประมาณสัก3คนกำลังดีแต่ว่าตรงนี้ก็คือจะมี belt ให้ทุกที่นั่งนะครับก็คือรถคันนี้ นั่งได้จริงนะครับ4ที่นั่งได้นะครับด้านหลังนะครับสำหรับตัวแถวหลังนี้นะฮะ แล้วก็แถวที่2นะครับ เลื่อนขึ้นมาเนี่ยก็ นั่งฝั่งนี้นั่งได้2ที่ฝั่งนี้1ที่นะครับ นั่งให้ดูนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็นั่งได้นะครับตัวเบาะก็ปรับเอนได้เป็นแบบเมนวลนะครับ นี่ปรับนอนได้เลย ตัวฝั่งนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ พนักพิงเนี่ยปรับแยกกันนะครับ เนี่ยปรับนอน เดินทางไกลสะดวกสบายแน่นอนนะฮะ นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับแถวที่2แถวแรก เดี๋ยวมาดูแถวแรกกันนะครับ สำหรับแถวแรกเนี่ยจะเป็นแบบ VIP 2 ที่นั่งนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้จะมี สามารถปรับตัวรองน่องได้นะครับตัวนี้สามารถปรับขึ้นมาได้แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถวางเท้าได้เนาะทำให้การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้สามารถปรับนอนได้เลยนะครับเดินทางสะดวกดูทีวีฟังเพลงนะครับแล้วก็ตัว แผงกั้นตรงนี้ก็เป็นกระจกสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับเวลาเราอยาก เป็นส่วนตัวเดินทางด้านหลังคุยธุระกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่อยากให้คนขับรถได้ยินก็สามารถ ใช้ที่กั้นตัวนี้ปรับขึ้นได้นั่นเองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Mercedes-Benz Sprinter นะครับ ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ 0946515697 Line ID kaibenz KIBENZ นะครับผมไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับ กดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับแล้วก็การตกแต่งคันนี้นะครับใช้งบประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้อยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมก็ แอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับหรือว่าอยากได้รถนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ 3,980,000 บาทนะครับสำหรับช่วงสั้นแล้วก็ช่วงยาวอยู่ที่ 4,240,000 บาทนะครับก็รวมการตกแต่งก็เลือกตามที่เราชอบได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น รีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้ Sprinter รถตู้คันใหญ่เอาไปใช้ในครอบครัวไว้เดินทางไกล หรือว่าไปส่งลูกไปโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็ใช้รถแบบนี้เยอะขึ้นนะครับ สนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามานะครับยังพอมีรถที่พร้อมจะส่งมอบอยู่นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ